สวัสดี เนี่ย กลุ่มพวกเราเอง มีกัน 15 คน ชื่อกลุ่มอะเหรอ ตั้งนะโม Procure เป็นไง เฟี้ยวใช่ปะ ตอนเนี้ยพวกเราเรียนโลจิสปี 3 แล้ว ส่วนเนี่ยอาจารย์เราเอง สอนวิชา Procure อาจารย์อะให้ทำคลิปเกี่ยวกับการจัดซื้อ เอาแบบว่าสร้างสรรค์เลยนะ พอพวกเราได้ยินก็เกิดไอเดียทำคลิปนี้ขึ้นมายังไงล่ะ
พวกแกอยากรู้ความลับอะไรกันปะ
ความลับอะไรเหรอ
ความลับจัดซื้อนะสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสาธุเหมือนเดิมจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความลับจัดซื้อ 7 EP ที่ผ่านมาได้ความรู้กันไปเยอะเลยใช่ไหมล่ะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ เพราะ EP นี้เราจะเจอกันเป็น EP สุดท้ายแล้ว ฮือฮือฮือแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะวันนี้ทุกก็ยังมีความลับดีๆมาบอกทุกคนอีกเช่นเคย แต่จะเป็นเรื่องอะไรไปดูกัน ความลับจัดซื้อ EP 8 อยากเป็นนักจัดซื้อมือโปรต้องรู้ ก่อนหน้านี้เพื่อนของสาธุทั้ง3สาวก็ได้มาบอกความลับกับทุกคนไปแล้ว ทั้งทักษะหน้าที่ของนักจัดซื้อ วิธีการคัดเลือกซัพพลายเออร์ เทคนิคการเลือกซื้ออีกมากมาย และไหนจะเป็นความรู้ดีๆที่ได้ฟังจากพี่ๆที่มีประสบการณ์ในงานจัดซื้ออีกแล้วถ้าอยากจะเป็นนักจัดซื้อมือโปรล่ะ จะต้องทำยังไง เดี๋ยวสาธุคนนี้จะบอกทุกคนเอง สิ่งที่นักจัดซื้อต้องมี 1. ความซื่อสัตย์และโปร่งใส หัวใจสำคัญของนักจัดซื้อที่ดี ต้องมีจิตสำนึกของความซื่อสัตย์ การทำงานทุกอย่างต้องทำด้วยความโปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ 2. การเป็นนักจัดซื้อต้องมีการวางแผนการทำงาน และการบริหารเวลาที่ดี วางแผนงานก่อนลงมือปฏิบัติ การบริหารเวลาให้เหมาะสม เพราะการจัดซื้อมีระยะเวลาเป็นตัวกำหนด เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งปัจจัยสำคัญของงานจัดซื้อก็คือ ซื้อสินค้าให้ได้คุณภาพ ถูกต้อง ตรงตามวัตถุประสงค์ หรือพูดง่ายๆก็คือ คุณภาพดี ราคาเหมาะสม และทันเวลา 3. การจัดลำดับความสำคัญของงาน หลายครั้งที่งานต่างๆ มักจะไหลเข้ามาพร้อมกันโดยแทบไม่ทันตั้งตัว ดังนั้น นักจัดซื้อที่ดีควรจัดลำดับความสำคัญของงาน อันไหนควรทำก่อน อันไหนควรทำทีหลัง เพราะหากฝ่ายจัดซื้อทำงานที่ปะปนกัน และล่าช้า อาจจะส่งผลกระทบไปถึงฝ่ายอื่น ที่จะต้องรอวัตถุที่ฝ่ายจัดซื้อต้องสั่งซื้อ หรือที่ต้องทำงานต่อจากฝ่ายจัดซื้อ 4. มีความอดทนต่อแรงกดดันจากรอบข้าง เพราะงานจัดซื้อนอกจากจะต้องแข่งกับเวลาแล้ว ยังต้องติดต่อประสานงาน ทำงานร่วมกับผู้อื่นอีกมากมาย เช่น ซัพพลายเออร์ฝ่ายงานที่ต้องการใช้วัตถุดิบ ฝ่ายการผลิต ผู้บริหารอนุมัติการซื้อการจ้าง ฝ่ายกฎหมาย หลายครั้งที่มีการร้องเรียนจากหลายด้าน ทั้งภายใน ภายนอก รวมทั้งผู้มีอำนาจบริหาร ผู้ที่ทำงานจัดซื้อ จึงต้องมีความอดทนต่อแรงกดดัน เสียงวิจารณ์รอบข้างเป็นอย่างมาก 5. เรียนรู้เทคนิคในการเจรจาต่อรองราคา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักจัดซื้อ โดยหลักๆของการต่อรองก็คือ การคำนึงถึงผลประโยชน์ที่ทุกฝ่ายจะได้รับอย่างเป็นธรรม หรือเจรจาแบบได้ทั้งคู่ Win-win negotiation สาธุบอกความลับสุดท้ายให้ทุกคนได้รู้ไปแล้ว สาธุมีเกมการตอบคำถามมาให้ได้เล่นกัน โดยการตอบคำถามครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 10 ผู้เล่น คุณรู้ไหมว่านักจัดซื้อควรมีทักษะอะไรบ้าง
ค่ะสำหรับทักษะที่นักจัดซื้อควรมีเลยนะคะ ทักษะแรกเลยค่ะสำคัญมากๆ นั่นก็คือทักษะการเจรจาต่อรองค่ะ 2นะคะ ทักษะการวางแผนงาน ประสานงาน แล้วก็ติดตามงาน 3นะคะ ทักษะการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นอกเหนือจาก 3 ทักษะนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะมีทักษะอื่นๆอีกด้วย เช่น ทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วก็การมีไหวพริบที่ดีค่ะ
คุณรู้ไหมว่านักจัดซื้อควรมีวิธีการในการจัดหาวัตถุดิบอย่างไร
ดิฉันคิดว่านักจัดซื้อควรเลือกซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีเหมาะสมกับราคาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าในราคาที่ถูกแต่ว่าคุณภาพไม่ดีเนี่ย มันก็อาจจะไปส่งผลกระทบต่อสินค้าที่ผลิตออกไปได้ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าใน 7R ของฝ่ายจัดซื้อ Right Price หมายถึงการซื้อสินค้าที่มีราคาเป็นอย่างไร
ดิฉันคิดว่าคือการซื้อสินค้าที่มีราคาถูกที่สุด ยิ่งถูกมากๆยิ่งดี ทำให้ประหยัดต้นทุนค่ะ
Right Price คือการซื้อสินค้าที่มีราคายุติธรรมและเหมาะสมกับคุณภาพของสินค้า มีความคุ้มค่า และเราได้รับประโยชน์จากสินค้าหรือวัตถุดิบที่สั่งซื้อมา ซึ่งที่คุณตอบมายังไม่ถูกต้อง เพราะราคาที่ดีไม่ใช่ราคาที่ถูกที่สุด ต้องดูคุณภาพของสินค้าประกอบด้วย คุณรู้ไหมว่าซัพพลายเออร์ที่ควรร่วมงานด้วยควรมีลักษณะอย่างไร
ก็ต้องรู้สิคะ เพราะซัพพลายเออร์ที่ควรร่วมงานด้วยก็ต้องเป็นซัพพลายเออร์ที่ให้ความสำคัญด้านคุณภาพของสินค้าเป็นหลัก การขนส่งก็ต้องตรงตามเวลาที่กำหนด การติดต่อประสานงานก็ต้องรวดเร็ว นอกจากนี้นะคะ โรงงานของซัพพลายเออร์ก็ต้องได้รับมาตรฐานด้านคุณภาพและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
คุณรู้ไหมว่าเทคนิคการจัดซื้อแบบใดเหมาะสำหรับการจัดซื้อสินค้าประเภท MRO Item มากที่สุด
ขอตอบว่าเป็น Blanket Order System นะคะ เพราะว่าเทคนิคนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการจัดซื้อสินค้าในปริมาณที่มาก แล้วก็มีการใช้งานอยู่เสมอนะคะ ซึ่งสินค้าประเภท MRO item เนี่ยก็เป็นสินค้าที่ใช้ในปริมาณที่มาก ดังนั้นจึงต้องจัดซื้อในปริมาณที่มากอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อยู่เสมอค่ะ
คุณรู้ไหมว่าเทคนิคการจัดซื้อแบบใดที่ซัพพลายเออร์มีหน้าที่ในการเก็บสต็อกไว้ให้กับผู้ซื้อ
คิดว่าเป็น System Contracting ค่ะ เพราะเป็นการจัดซื้อสำหรับการซื้อเป็นประจำ ซ้ำๆ โดยส่วนใหญ่เนี่ยสัญญาจะเป็นระยะกลางจนถึงยาว โดยภาระหน้าที่ในการจัดเก็บจะเป็นของซัพพลายเออร์ ซึ่งซัพพลายเออร์มีหน้าที่ในการจัดเก็บสต็อกไว้ให้กับผู้ซื้อ เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานตลอดทั้งสัญญาค่ะ
คุณรู้ไหมว่าเทคนิคในการจัดซื้อที่ชื่อว่า Bidding คืออะไร
Bidding Bidding นะคะ คือการประมูลผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ที่สามารถช่วยลดขั้นตอนในการจัดทำเอกสารได้ แล้วก็ยังไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาสถานที่ในการประมูลอีกด้วยค่ะ
ที่พูดมาไม่ใช่การ bidding แต่คือเทคนิค e-auction ต่างหากล่ะ แต่ bidding คือการประมูลที่แข่งขันราคาจากผู้ขายหลายราย โดยผู้จัดซื้อเป็นผู้จัดประเมิน ซึ่งการประเมินส่วนใหญ่สเปคของสินค้าจะมีมาตรฐานที่เหมือนเหมือนกัน ดังนั้นจะแข่งขันกันที่ราคาและเงื่อนไข คุณรู้ไหมว่าในการประมูลออนไลน์ ทั้งผู้จัดประมูลและผู้เข้าร่วมประมูลต้องมีจริยธรรมที่สำคัญอย่างไร
ผู้จัดประมูลและผู้เข้าร่วมประมูล จะต้องไม่มีการทำข้อตกลงกันนอกรอบ ไม่มีการกดราคาให้ต่ำลงมาก ๆ เพื่อต้องการที่จะชนะการประมูล
คุณรู้ไหมว่าแนวคิดสินค้าที่ดีต้องมีราคาแพง เป็นกลยุทธ์การตั้งราคาแบบใด
Market Skimming Model เพราะเป็นกลยุทธ์ที่มีการตั้งราคาให้สูง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้มีความน่าเชื่อถือ
คุณรู้ไหมว่าสินค้าโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 เป็นกลยุทธ์การตั้งราคาแบบใด
อ๋อ กลยุทธ์ Market Share Model ค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่ตั้งราคานะคะ เพื่อดึงดูดผู้บริโภคให้มาซื้อสินค้าค่ะ และโปรโมชั่นซื้อ1แถม1นะคะ เมื่อนำมาหารกับจำนวนสินค้านะคะ จะทำให้สินค้านั้นราคาถูกลงนั่นเองค่ะ
สินค้าโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 เป็นการซื้อสินค้าในราคาเท่าเดิม แต่ได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้น ผู้ขายไม่ได้ตั้งราคาให้ต่ำตั้งแต่แรก แต่เป็นการดึงดูดผู้บริโภคด้วยปริมาณที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง จึงเป็นกลยุทธ์การตั้งราคาแบบ Price Volume Model การตอบคำถามทั้งหมดก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ EP นี้ได้ทั้งความรู้และได้เล่นเกมสนุกๆอีกด้วย เยี่ยมสุดๆไปเลย แต่คงถึงเวลาที่ต้องบอกลากันจริงๆแล้ว งั้นสาธุเป็นตัวแทนทั้งสี่สาวบอกกับทุกคนก็แล้วกัน ขอบคุณทุกคนมากนะ ที่อยู่กับพวกเรามาทั้ง 8 EP พวกเราดีใจมากๆเลย ที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆทุกคน ยังไงถ้ามีโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมพวกเราทั้ง 4 คนนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเรานะคะ บ๊ายบาย